ว่าอะไรครับ
พ่อทำอะไรหรอ
ก็อยากเว้าให้ฟังว่าพวกบาปบุญคุณโทษสมัยนี้เด็กน้อยมันบ่ค่อยรู้จักกัน บาปบุญนี่มันบ่มีตัวตัวตนดอก แต่ว่าเราสัมผัสได้ถึงความประพฤติเฮ็ดดีได้ดีเฮ็ดบาปก็ได้บาปอย่างที่เขาเจ้าเว้ากันมาตั้งแต่สมัยใดล่ะคันแม่นอยากได้ดีก็เฮ็ดดีเฮ็ดดี มันบ่มีคนเห็นดอก แต่ว่ามันก็เราก็รู้อยู่แก่ใจเฮ็ดบาปเราก็รู้อยู่แก่ใจบ่มีคนเห็นดอก แต่ว่ามันก็มันก็ทุกข์ใจไปตลอดชีวิตนั่นล่ะคันแม่นเราเฮ็ดเราเฮ็ดบ่ดีเฮ็ดดีเราก็ดีตลอดเฮ็ดบ่ดีมันก็ได้บ่ดี
อ๋อ
เฮ็ดบาปนี่เฮ็ดไปแล้วแล้วมันสิเอาความดีไปสิเอาความดีไปถมมันบ่ได้เดะเพราะว่าบาปนี่มันก็คือบาปสิเฮ็ดเอาความดีกลบเกลื่อนให้บาปมันจางหายมันก็บ่ได้เฮ็ดเฮ็ดบาปเฮ็ดจั่งใดมันก็ได้จั่งจั่งซั้นมันก็เปรียบเสมือนคือจั่งเกลือนี่ล่ะคันแม่นเอาไปละลายน้ำนั่นเอาไปละลายน้ำแล้วเกลือนี่ก็เปรียบเปรียบถึงว่าเป็นบาป เอาไปละลายน้ำแล้วมันก็น้ำมันก็เค็มอยู่จั่งซั้นล่ะคันแม่นมันเค็มแล้วเราสิเฮ็ดจั่งใดมันก็บ่บ่หายเค็มนอกจากเราสิเอาเติมน้ำลงไปให้มันหลายๆแต่พอเติมน้ำลงไปหลายๆปุ๊บนี่เกลือมันก็สิจางน้ำมันก็มันก็สิจางลง แต่ว่าบาปเนี่ยหรือเกลือเนี่ยมันก็บ่มีบ่มีทางหายเค็มได้ เพราะว่ามันก็อยู่มันก็จางไปซื่อๆเปรียบเสมือนน้ำเปล่าเนี่ยคือบุญเราเอาเราเอาบุญเติมลงไป
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอะไรคือบุญ
แล้วอะไรคือบาปอะครับ
บุญมันก็คือสิ่งที่เราเฮ็ดแล้วมันสบายใจเฮ็ดแล้วมันบ่มีคนเดือดร้อนบ่ได้เฮ็ดให้ไผเกิดการลำบากเกิดการเสียหายเราสบายใจก็นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าบุญ สวรรค์อย่างที่เขาบอกสวรรค์อยู่ในอกทุกข์นรกอยู่ในใจแม่นบ่อันละ
แม่นแล้ว แม่นแล้ว
อันนี้แหละที่เขาเว้าเฮ็ดเฮ็ดบาปคือกันบาปมันก็มันก็คือ มันก็ตรงข้ามกับบุญนั่นล่ะบาปน่ะ
ถ้าเราจะทำบาปเยอะๆจะเจออะไรมั่งพ่อ
ถ้าเกิดเฮ็ดบาปไปหลายนี่ ที่เขาเว้ากันมาเขาก็ว่าคันแม่นตายแล้วมันก็สิมีภพอีกภพชาติหนึ่งเป็นนรกสวรรค์คันแม่นเฮ็ดบาปหลายมันก็สิตกนรกคันแม่นเฮ็ดบุญก็สิได้ขึ้นสวรรค์ชีวิตเรานี่มันสิมีชะตาเทวดา เขาสิเขียนไว้ว่าเกิดมาชดใช้กรรมอยู่จักภพจักชาติเฮ็ดบาปเฮ็ดหยังไว้ก็ไปรับใช้กรรมอยู่อีกภพหนึ่งเรามาบนโลกมนุษย์นี่ก็คือกันกับเรามาเที่ยวเรามาเที่ยวมายืมของใช้มีรถเรามีรถขับ มีเรือนอยู่มีพ่อแม่เราก็ยืมเขาใช้พอหมดวาระปุ๊บเราก็สิกลับไปบ้านเราไปชดใช้กรรมต่อเขาก็สิมีหั้นมีนี่จัดการให้เราไปชดใช้กรรมไปเที่ยวหม้องไปเที่ยวให้เขาให้เราไปเที่ยวหม้องนั้นหม้องนี้การที่เรามาเที่ยวนี่มามาเป็นคนนี่มันเปรียบถึงเรามาท่องเที่ยว แต่ว่าเราใช้ความตายแทนใช้ความตายในการเป็นตั๋วเดินทางตั๋วไปเที่ยว แต่ละครั้งแต่ละครั้งทำให้เราตายปุ๊บเราก็ไปกลับบ้านเราไปอยู่นรกสวรรค์บ้านเราปุ๊บเขาก็สิส่งเราไปเที่ยวอีกที่นึงไปเที่ยวปุ๊บพอเราตายเขาก็สิเราก็สิกลับบ้านเราใส่ความตายเป็นเป็นเป็นการเดินทางไปแต่ละหม่องแต่ละหม่อง
พ่อแล้วถ้าเราเราทำบุญมาเยอะๆพ่อทำไงอะ
ถ้าเกิดเฮ็ดบุญได้หลายมันก็ตรงข้ามกับบาปอันเนี้ยเฮ็ดบาปได้จังไดเฮ็ดบุญมันก็ได้ตรงข้ามกันนั่นล่ะตรงข้ามกันคือหยังล่ะพ่อ มันเปรียบคือหยังล่ะพ่อ มันก็เปรียบคือบาปอะละน้ำปลามันก็เปรียบคือบุญ ถ้าแม่นเฮาเฮาเฮ็ดบาปไปหลายนี่มันก็สิสิเป็นบาปเป็นบุญนั่นแหละเด้อ สัวมาพี่มาพี่ มานี่มานี่ มานี่ มันมันมันมานี่จะทำอะไรให้ดูเนี่ยเอานี่ สิบอกให้ฟังว่าที่เว้าไปตั้งแต่ตอนแรกนั่นที่ว่าอยู่ทางนอกเฮือนนั่นอยู่ทางนอกบ้านนั่นมันเป็นจังไดเกลือกับเกลือกับไอ้บุญกับบาปมันเป็นจังได นี่อาจสิบ่เข้าใจได้สิบอกให้ฟังใหม่นี่ อันนี้นี่ คือเกลือนี่ เกลือนี่เอาเอาผสม นี่คือเกลือเด้ออันนี้เอาหำมาเบิ่งนี่
นะครับ
ตั้งใจเบิ่งดีๆสิว่าฟังเอาต้นตีนนี้แหม่มันพอมาเลยเตะโบ๊ะปากเด้ นี่คือเอิ้นเขาเอิ้นว่าเกลือนี่ที่ว่าไปตอนแรกกันทั้งนอกแต่แม่นอันนี้อันนี้ถือว่าเป็นเป็นบาปนี่นี่เกลือนี่อันนี้อันนี้เป็นน้ำ น้ำเปล่านี่ถือว่าเป็นบุญถ้าแม่นสมมุติว่าเขาลองเอา เอาน้ำเปล่าเทใส่เป็นบุญปุ๊บใส่ปุ๊บใส่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ มันก็คนคน หาหมอไปเอาสอนมาไปสอนทั้งนอกอ่ะ ไปมาคน
นิ้วคนไม่ได้อะ
ฮะ
อันนิ้วคนไม่ได้อะ
บ่ได้นิ้วคนผมช่วง มันนี้ก็สอนคนบุญ นี่ ใครมัน เกลือนี่ตอนแรกมันเค็มอยู่แล้วมันบอกเขาเอาใส่เขาเอาบุญใส่ลงไปนี่ปุ๊บมันก็สิ
แม่นแล้วแม่นแล้ว
มันมันก็สิเกลือมันก็สิจางลงไปมันก็สิหายเค็มจังหน่อย มาเสือลอง ลองกินเบิ้ง ลองกินเบิ้ง ลองกินเบิ้งเอา ลองกินเบิ้งเลย ลองซิมเบิ้งซิมเบิ้งเอาเอาซ้อนออกซิมเบิ้งตักตักใส่ปากตักใส่ปากกินเบิ้ง กินมันตัวแรกสิว่ามันสิมันสิเค็มปานใด บัดนี้เอาเอาบุญเติมไปเรื่อยๆมันสิเรื่อยๆเนี่ย เนี่ยบักฮานี่คือเฮ็ดเล่น โอ้ บัดนี้เราเอาใส่ไปเรื่อยๆเราเอาบุญเติมใส่ไปเรื่อยๆนี่ บุญเติมใส่ไปเรื่อยๆนะ บุญเติมใส่อีก ความเข้มมันก็จางจางกว่าเก่ามันสิจางไปเรื่อย แฮง บัดนี้คันไม่เท่า เขาเติมไปเรื่อยเรื่อยมันไม่ก็จางจางไปเรื่อยจาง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 ไปเรื่อยปุ๊บมันก็เต็ม <laughs> เอา เอากิน นี่แหละกินได้นี่น้ำน้ำมาจากสะโครกน้ำไอ้ของน้ำยานี่กินโดดแดกเข้าไป กิน กิน กินไหมกิน กินเดี๋ยวนี้ กินเดี๋ยวนี้ กินไหมอ่ะ
อืม
เออยังนี่เออยังแปลว่ายังเออนี่ แปลว่ายังเออนี่
เข็มสิบห้า
ปวดมอง
ฮะ
มันมันเป็นจังซี่
จังซี่มันต้องทอ
มันยังจังสี่มันยังสิพี่ไหนพี่ตายยังไงเนี่ยมันแปลว่ายังงี้คือจังสี่นี่ฮะ